สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆท่าน วันนี้ผมจะแถลงการณ์จากกรมการสังคลังฉบับพี่น้อง เรื่องการใช้เงินของพี่น้องภายในบ้านที่เป็นปัญหากับพวกเราพี่น้องมายาวนาน ข้อที่ 1 ขอให้ประชาชนที่มีพี่น้องพึงระวัง หากท่านวางกระเป๋าเงินไว้บริเวณส่วนกลางของบ้าน กระเป๋าเราจะกลายเป็นกระเป๋าของกองกลางทันที ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร Delivery ที่มาส่งที่บ้าน ถ้ากระเป๋าตังค์ของท่านวางไว้กลางบ้าน น้องๆก็จะหยิบเงินในกระเป๋าของเราไปจ่าย โดยไม่มีความผิดอะไร หรือการสั่งของให้เก็บเงินปลายทาง ทั้งที่ต้นทางไม่ใช่เรา แต่ก็สามารถเก็บจากเราไปก็ได้ จะเป็นค่ารถยิบย่อยต่างๆ ถ้ากระเป๋าตังค์ของเราวางอยู่กลางบ้านนั้น ก็จะมีพี่น้องของเราหยิบไปใช้ได้ ซึ่งตรงนี้ในกรมการสังคลังของพี่น้องเขาถือกันว่าไม่ผิด ก็ขอให้ประชาชนทุกท่านพึงระวังด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณ สิริทวีชัย ข้อต่อไป น้องต้องทำการแจกแจงรายได้อย่างคร่าว เพราะพี่อาจสงสัยในความไม่โปร่งใสของน้องได้ หลายๆ ครั้งที่น้องมาบ่นว่าเงินเดือนของน้องน้อยเกินไป ไม่พอต่อการใช้ชีวิตใน1เดือน เราก็เลยให้ยืม ให้ด้วยความเมตตา ให้ด้วยความรัก กลัวเขาลำบาก แต่ทำไมหลายๆ ครั้งที่ไปรษณีย์มาส่งของถึงหน้าบ้าน กล่องหนึ่งบ้าง 2 กล่องบ้าง 3 กล่องบ้าง เดี๋ยวลิปสติก เดี๋ยวของกินไม่หยุดไม่หย่อน จนบางทีกูก็สงสัย ตกลงมึงเงินเดือนเท่าไหร่กันแน่ ดังนั้นโปรดแจกแจงรายได้อย่างละเอียด เพื่อไม่ให้เป็นการก้าวก่ายพี่ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชันกรศิริชัย หรือที่รู้จักกันในนามปยอนะครับ วันนี้ผมมาแถลงการณ์ครับ ในข้อต่อไปที่ผมเจอมาได้แก่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคดิจิตอลเมื่อเราซื้อของผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันก็ต้อง save password อยู่ข้างในนั้น ซึ่งผมก็ save ไว้เพื่อเป็นการซื้อครั้งต่อไปมันจะได้ง่ายต่อการจะไม่ต้องมานั่งพิมพ์อะไรมากมาย แต่ก็ยังมีคนหนึ่งที่ได้ผลประโยชน์นั้นด้วย กูซื้อของแค่อย่างเดียวทำไมมันตัดตังกูไม่เป็นหมื่นๆเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยขอฝากหนึ่งประโยคไปถึงใครก็ตามที่มาเนียนใช้บัตรเครดิตของผม ตัดเงินในบัตรกูแล้วโอนตังคืนให้กูด้วย เอามาคืนในต่อหน้าก็ได้ เหมือนกัน
ข้อต่อไปขอให้ประชาชนพึงระวังไว้ว่าการยืมในหมู่เพื่อนนั้นว่าหน้าด้านแล้ว แต่การยืมในหมู่พี่น้องนั้นหน้าด้านกว่าเป็น10 เท่า กับเพื่อนเนี่ยเรายังไม่ค่อยเจอมันเท่าไหร่นานๆเจอกันทีก็เลยทวงได้ แต่กับพี่น้องเราเจอมันทุกวันด้วยซ้ำแต่พี่น้องของเราก็สามารถทำเหมือนการยืมเงินนั้นไม่เคยเกิดขึ้นได้ บางทีอยากจะทวง10 บาท 20 บาท รวมๆหลายๆครั้งก็เป็นเงินหลายบาทเหมือนกัน ก็ขอให้ทุกท่านพึงระวังไวรัสตัวนี้ไว้ด้วยขอบคุณครับ
ข้อต่อไป การที่บอกว่าปอยฝากซื้อนั่นปอยฝากซื้อนี่หน่อยกูไม่ใช่ reception เว้ยไม่ต้องมาฝากกูและเรื่องฝากให้ไปซื้อของยังไม่เท่าไหร่แต่พวกมึงต้องมีน้ำใจเอาเงินมาคืนกูด้วยผมรักที่จะมีพี่น้องผมมีความสุขแต่คืนเงินผมด้วยครับ ผมแถลงต่อไม่ไหวแล้วครับ ผมพอแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน อุมาพรสิริทวีชัย จิ๋วค่ะ ข้อต่อไป เมื่อเรามีแบงค์จำนวนเงินที่มากกว่า และต้องการทำการแตกแบงค์พี่หรือน้องต้องทำการแลกแบงค์กลับมาให้ครบจำนวนด้วย ปัญหาของการใช้เงินสดในบางครั้งคือ เรามีแบงค์พันแต่ต้องการซื้อสินค้าจำนวน 20 บาท จึงต้องทำการเทรดเงินกับพี่หรือน้อง แต่ทำไมเวลากูขอแลกแบงค์พันมึงให้กูแค่ 200 นี่มันไม่ใช่การแลกแบงค์ค่ะ นี่มันคือการปล้น
ข้อต่อไปหลายๆ ครั้งที่ผู้เป็นพี่มีความรู้ทางด้านการเงินต้องการจะสอนน้องๆให้ใช้ทักษะทางด้านการเงินให้ถูกต้องเป็นเรื่องธรรมดาที่น้องๆจะต้องทำตัวกวนบาทาไม่สนใจพยายามบ่ายเบี่ยงหลายครั้งที่พี่เป็นห่วงน้องอยากให้น้องได้ดิบได้ดีมีกินมีใช้มีเงินเก็บไว้บ้างน้องก็ชอบทึกทักไปเองว่าการเงินเป็นเรื่องที่ยากแต่จริงๆแล้วมันง่ายนิดเดียว เพราะใครๆก็สามารถใช้
Tomorrow by UOB ทำให้การจัดการเงินเป็นเรื่องง่าย เพราะสามารถจัดการบัญชีได้ง่ายและปลอดภัย ไม่ว่าจะปิด เปิด การใช้งานทุกบัญชีก็ทำได้ในแอปเดียว ปรับเปลี่ยนวงเงินโอนออกได้ทั้งภายในธนาคารและต่างธนาคาร เปลี่ยนรหัส 6 หลักในการเข้าแอปก็ทำได้ อีกทั้งยังช่วยคุมเรื่องการใช้จ่ายให้ชีวิตง่ายขึ้น ทั้งสรุปรายจ่ายให้อ่านง่ายผ่านภาพ เตือนการใช้จ่ายได้ทันที ทั้งกิน ช็อป เดินทาง ถอนเงิน หาอะไรก็ง่าย เพราะทำได้ด้วยแฮชแท็กมาทำให้การจัดการเงินเป็นเรื่องง่ายด้วย
Tomorrow by UOB เพราะเมื่อการเงินเป็นเรื่องง่ายพี่น้องก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขส่วนถ้าใครมีปัญหาการเงินเหมือนในคลิปนี้ดูแล้วถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตรงนี้นะคะไปแชร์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